ก็สวัสดีครับผมพบกันเช่นกับช่อง KhnMeuxng TOY นะวันนี้ก็ ก่อนจะไปรับชมคลิปนะครับก็จะได้เห็นนะครับผมเป็น กล่องกล่องหนึ่งซึ่งน่าจะ ไม่ค่อยได้เห็นกันมากนักนะครับแต่ว่าก่อนจะไปลงลึกรายละเอียดนะครับก็ ขอไปกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดสั่นกระดิ่งครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากทางช่องเรา KhnMeuxng TOY โอเคผมก็ สำหรับกล่องนี้ครับจะพูดถึงรายละเอียดก่อนนะมันจะเป็นคล้ายๆนะครับเหมือนกล่องสุ่ม ซึ่งของด้านในนะครับจะมี เป็นของแบบแปลกๆครับผมว่าเราจะสุ่มได้ชิ้นไหนยังไงบ้างนะครับผมก็ ใครยังสงสัยเนี่ยผมจะให้ดูนะครับผมว่า ลักษณะของสุ่มเป็นยังไงนี่ครับผมด้านหลังนะก็จะบอกถึง ชิ้นของเล่นหรือว่าเป็นของแบบสะสมที่แบบอยู่ในกล่องของนี้นะว่าเราเปิดมาเนี่ยครับผมจะได้ สินค้าเป็นแบบไหน ก็ อย่างเช่นนะผมเนี่ย ชิ้น แรกครับจะเป็นโมเดลขนาดเล็กนะเป็น SNF แบบขนาดจิ๋วนะผมก็ มันจะมีอยู่ทั้งหมด3แบบนะครับผมมันลุ้นครับว่าเราจะได้แบบไหนนะครับผม อ๋อมีอยู่2แบบผมพูดผิด แล้วก็อันนี้ครับผมทุกกล่องผมจะมีเหมือนกันอันนี้ก็ แต่ละกล่องผมจะสุ่มมาให้ครับระหว่างเราจะได้เป็นดีเคทสีอะไรครับผมสุดท้ายนะครับจะเป็น มาสค์ไรเดอร์ คุกะใช่ไหมครับนี่ แล้วก็อันนี้จะเป็น figure เป็นเหล็กนะครับผมอันนี้ก็ จะมีแบบพิเศษ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับจะเป็นเวอร์ชันอะไรจะอาจจะเป็นสีหรือเปล่าที่แตกต่างจาก ตัวอื่นนะครับผมแล้วก็ถัดมาครับจะเป็นเหมือนสติ๊กเกอร์นะครับผม แล้วก็นี่ครับเป็นหัว ซึ่งผมคิดว่าน่าจะเป็นพวงกุญแจนะครับผม ถัดมาก็เป็นแก้ว แล้วก็เป็น อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะน่าจะเป็น เดี๋ยวต้องแกะมาดูครับแต่คิดว่าเนี่ย ไม่เข็มกัดก็เนี่ยครับสองอันนี้ผมถ้าไม่เป็นเข็มกัดก็น่าจะเป็นแม่เหล็กติดตู้เย็นนะครับผม แล้วก็อันนี้น่าจะเป็นโปสเตอร์โปสการ์ดมั้งครับผมก็ เป็นของมาสค์ไรเดอร์ริวคินะครับผมอันนี้เป็นริวคิดีเคท แล้วก็ในส่วนของนี้ครับมีเป็นของดับเบิลอันนี้ ผมไม่แน่ใจเป็นมาสค์ไรเดอร์อันนี้ก็เป็นฮิบิกินะครับผม ถัดมาอันนี้ก็เป็น คุกะ นี่อันนี้ก็เป็น ส่วนของดีเคทนะครับผมโอเค แล้วก็เซตนะครับมันมีอีกกล่องหนึ่งครับอันนี้ผมน่าจะเป็นกันดั้มมั้งครับเนี่ย ก็ ราคานะผม อยู่ที่ประมาณ 3,150 เยนก็ตกประมาณ 1,000 บาทครับตอน1กล่องครับผม โอเคก็ รูปร่างหน้ากล่องครับนี่ ก็ จะเรียงกันมาเลยผมเป็นมาสค์ไรเดอร์ ยุค เฮเซนะผมก็ เริ่มตั้งแต่ครับผมก็เริ่มจากตัวแรกนะจะเป็นมาสค์ไรเดอร์คูกะนะครับผมถัดมาผมตัวที่2นะครับที่มีเขาเหมือนกันแต่แบบว่าจะมี2เขา3เขาอันนี้ก็เป็นมาสค์ไรเดอร์ อากิโตะนะครับผมถัดมาก็จะเป็นมาสค์ไรเดอร์ริวคินะครับถัดมาก็ จะเป็นมาสค์ไรเดอร์ไฟแล้วก็มาสค์ไรเดอร์เบด ถัดมาก็จะเป็นมาสค์ไรเดอร์ฮิบิกิครับฮิบิกิเสร็จก็จะเป็นมาสค์ไรเดอร์คาบุโตะ แล้วก็เป็นมาสค์ไรเดอร์เดนโอนะครับผม ถัดมาก็จะเป็นมาสค์ไรเดอร์ คิบะนะครับผมถัดมาก็จะเป็นมาสค์ไรเดอร์ เป็นมาสค์ไรเดอร์ดีเคดนะครับผมถัดมาก็จะเป็นมาสค์ไรเดอร์ดับเบิลนะครับผมซึ่ง รูปแบบของมาสค์ไรเดอร์ทั้งหมดนะครับผมจะมีมาสค์ไรเดอร์อยู่มาสค์ไรเดอร์หนึ่งครับที่แตกต่างจากพวกนะครับก็คือมาสค์ไรเดอร์ริวคินะครับซึ่งรูปแบบของตัว การ์ตูนนะครับคือเหมือนกับว่าทางแบบ พวกมาสค์ไรเดอร์นะครับจะมาสู้กันครับไม่เหมือนกับมาสค์ไรเดอร์ตัวอื่นนะครับผมโอเค ก็พูดถึงหน้าปกกันแล้วเลยเดี๋ยวเรามาแกะ ดู กล่องกันดีกว่าว่าในกล่องมันมีอะไรให้บ้างนะครับผม เนี่ยแกะออกมาปุ๊บ นี่ในกล่องก็จะมันเหมือนเป็น กล่องแบบกล่องเซอร์ไพรส์อย่างนี้ก็จะบอกรายละเอียดนะผมว่า เขาดาวนับไปเลยครับผมเราจะต้องเรียงครับผมเลขจาก นี่ แกะออกมานะครับแล้วก็จะมีเป็น เดี๋ยวผมลืมพูดไปแล้วพูดถึง แผ่นอันนี้ดีกว่าอันนี้เหมือนจะเป็นแผ่น เหมือนโปสการ์ดโปสเตอร์อะไรสักอย่างเนี่ยผมก็บอกถึง ข้อมูล ของเล่นนะครับผม จาก ทามาชินะว่ามีอะไรกันบ้างนะครับก็ จะมีในส่วนของ กันดั้มนะครับผมแล้วก็มีในส่วนของอันนี้ครับ ผมจะไล่มาเลยดีกว่าผมนี่ครับมี ชิงโกคินนะครับผม แล้วก็ถัดมาครับจะเป็นในส่วนของ SIC นะผมซึ่งเป็น โมเดลที่แบบมาสค์ไรเดอร์ที่ถือได้ว่า มีความ dark อยู่ในตัวนะครับผมถัดมาก็จะเป็นของเล่นในโหมดของเซน เซย่านะครับผมนี่แล้วก็ ถัดมา ก็จะพูดถึง ตัว เรียกว่าบริษัทค่ายทำของเล่นนะว่ามีอะไรกันบ้างนะครับ นี่ โอเค เรามาพูดถึงรูปแบบกล่องกันดีกว่านะครับตัวกล่องนะครับก็ จะบอกถึงวิธีการเปิดนะครับเนี่ยก็จะบอกว่านับเปิดตั้งแต่เลข1ไปจนถึงเลข10นะครับคือเนี่ยเปิดเลยครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10คือตัวกลางนะครับผม ก็ สามารถเป็นเปิดร่วมกับเพื่อนๆนะครับเป็นปาร์ตี้มาเปิดสุ่มกันว่าใครจะได้อะไรกันนะครับผมก็ จะได้มาอวดกันนะว่าจะได้อะไรกันบ้างครับแล้วก็ ในเซตนะครับบอกจะมีของชิ้นส่วนที่แตกต่างกันนะเห็นนะครับภาพสีนี้ โอเคแล้วก็สุดท้ายนะครับผมคือของเนี่ยสามารถนำไปเซอร์ไพรส์เป็นของขวัญวันเกิด หรือว่าเป็นของขวัญประจำปีได้นะครับผมโอเค แต่ว่ากล่องนี้ครับผมจะไม่แกะ ด้านหน้านะครับผมจะแกะให้ดูนะครับว่าข้างในนะครับมีอะไรบ้างนะครับเพราะว่า ถ้าแกะด้านหน้าไปนะครับมันจะทำให้เสีย เดี๋ยวผมจะแกะด้านบนมาครับว่า ตัวเลขแต่ละตัวเลขนะครับเราได้อะไรกันบ้างครับนี่ครับรูปแบบด้านในครับ ก็ไส้ในก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะผม กล่องกลางที่ผมเคยบอกไว้จะมี2แบบ นี่ ก็น่าจะรู้แล้วนะผมได้แบบไหนผมเป็นแบบร่างปกตินะครับผม มาสค์ไรเดอร์ดีเคดร่างปกติ แล้วก็ เดี๋ยวเรามาเริ่มกัน หลุมแรกกันดีกว่านะครับผมหลุมแรกนี่ อันนี้ก็จะเป็นเหมือน กับคล้ายๆกับ สติกเกอร์มั้งครับเนี่ย โอเคอันนี้เป็นสติกเกอร์นะครับผมก็มี ลวดลายมาให้ทั้งหมดอยู่5แบบนะครับผม อันนี้น่าจะเป็นของ มาสค์ไรเดอร์ โอ้โห เหมือนจะมี อันภาพแรกนะครับผมน่าจะเป็นริวคินะครับผมถัดมา เป็นรูปไพ่นะครับน่าจะเป็นมาสค์ไรเดอร์เบดถัดมาชี้นิ้วขึ้นบนฟ้าอันนี้ ถ้าให้ผมเดานะครับน่าจะเป็นมาสค์ไรเดอร์คาบุโตะนะครับผม ถัดมาอันนี้เป็นหุ่นยนต์อันนี้ผมไม่แน่ใจครับเป็นมาสค์ไรเดอร์หรือเปล่าหรือว่าเป็นอ๋อนี่ครับผมสังเกตสัญลักษณ์บริเวณหน้าอกเห็นไหมครับเป็น สีเหลืองสีเหลืองมานี่คือมาสค์ไรเดอร์ไฟนะครับผม ถัดมาอันนี้ ผมไม่รู้นะครับเป็นรูปภาพเหมือนแบบ เป็นป่าแล้วก็ล่องเรือแล้วก็มีพระเจ้าครับผมอันนี้ ไม่แน่ใจครับว่าเป็นมาสค์ไรเดอร์อะไรครับโอเค หลุมถัดมาครับผม นี่ หลุมถัดมา ผมได้เป็น ตัว figure เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ อ๋อ เหมือนผมจะได้สีพิเศษด้วยนะครับ สังเกตไหมครับ เป็นสีออกทองทองเห็นไหมครับ คือในรูปแบบนะครับ มันจะเป็นสีดำนะครับ หลังกล่องแต่ว่าที่ผมได้มานะครับ มันจะเป็นสีทองออกทองทองแดงครับผม อันนี้รับประกันได้เลยว่าผมได้ตัวพิเศษมาครับ โอเค หลุมถัดไปกันครับ หลุมที่3นี่ อันนี้ก็จะเป็นเหมือนพวงกุญแจนะครับผม เป็นรูปนกคือแบบด้านบนนี้เลยครับ นี่ อันนี้เลยที่ผมได้มานะครับผม ก็รูปแบบก็คือนกตัวนี้ หลุมถัดมาครับผม อันนี้เป็นที่ใส่โทรศัพท์นะครับ แล้วก็ตำหนิ เห็นไหมครับผม น่าจะไม่ใช่ตำหนินะครับ น่าจะเหมือนกับว่าของนะครับ มันโดนความชื้นนะครับ ทำให้ด้านในเป็นสนิมนะครับ อันนี้ผมได้เป็นมาสค์ไรเดอร์ตัวของดีเคดนะครับผม เป็นร่างสีชมพูโอเคถัดมา นี่ อันนี้ผมได้เป็น อันนี้ผมจำชื่อร่างไม่ได้ครับ แต่ว่าถ้าให้ดูจากรูปเนี่ยผมได้เป็นตัวที่2นะครับผม แต่ว่าผมจำชื่อร่างไม่ได้ครับตัวนี้ เป็นพวงกุญแจนะครับ มีไฟไหมเอ่ย อันนี้ไม่แน่ใจครับ มีสวิตช์ไฟหรือเปล่า เท่าที่ดู น่าจะไม่มีสวิตช์ไฟนะครับผม น่าจะเป็นพวงกุญแจธรรมดาธรรมดานี่เองครับ โอเค ถัดมา นี่ อันนี้ที่ผมพูดไว้ครับ นี่ครับ จะเป็นที่ติดตู้เย็นนะครับผม เพราะว่าด้านหลังนะครับ เป็นสติ๊ก เป็นแผ่นแม่เหล็กนะครับ ต่อไปชิ้นถัดมา นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นแก้ว เหมือนแก้วน้ำนะครับผม นี่ เห็นไหมครับ ขนาดเนี่ย ถ้าให้ดูนะครับ ก็เทียบจากมือผมได้เลยนะครับ ผมก็ขนาดเนี่ยครับ ประมาณ 3 เซนนะครับผม ถัดมา เนี่ย อันนี้ก็ผมก็เดาไม่ผิดนะครับผม เป็นเข็มกลัดจริงๆนะครับ เห็นไหมครับ มีตัวเหล็กให้กลัด ถัดมาอันนี้ก็จะเป็น อันเนี้ยผมไม่แน่ใจนะครับ แต่เท่าที่ดูนะครับ คิดว่าน่าจะเป็นสติกเกอร์นะครับ ไม่สติกเกอร์ก็เป็นสติ๊กทูนั่นแหละครับ มีอยู่ให้ทั้งหมดอยู่ 3 แผ่น แต่เท่าที่ดูผมได้มา 1 แผ่น แสดงว่ามันจะมีสุ่มนะครับผม ใครได้ลายไหน คือผมได้ลายนี้มา โอเคครับผมก็ชิ้นสุดท้ายนะครับที่พูดไปเมื่อต้นคลิปที่ผมได้เปิดฐานออกมาเนี่ยเป็นตัวดีเคดร่างแรกนะครับผม ตัวนี้เป็นโมเดลขนาดเล็กๆเลยนะครับ จุดขยับเนี่ย เท่าที่ผมดูนะผมน่าจะขยับ ส่วนหัวแขน ขาน่าจะขยับไม่ได้นะครับ แต่ว่าแขนเนี่ยดูทรงแล้วน่าจะหมุนได้ครับ แล้วก็ ตัวหัวเข่านี่ มันเหมือนจะมีจอยนะครับ ให้ขยับได้แต่ว่า อันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับ ดูภาพด้านหลังนะครับ เห็นกันไหมเอ่ย คือตรงแขนเนี่ยผมมั่นใจนะครับว่าขยับได้หัวเนี่ยน่าจะขยับได้แต่ว่า บริเวณหัวเข่าเนี่ยผมไม่แน่ใจนะครับว่าจะขยับได้หรือเปล่า โอเค ขนาดกล่องนี่ครับก็นี่เลยผมถ้าเทียบกับมือผมนะ นี่ ครับ ขนาดประมาณนี้เลยก็ถ้าเป็น 1 2 3 4 5 ประมาณ 10 เซนมั้งครับนี่ครับ 10 เซน ตัว figure จะประมาณนะครับผมรายละเอียดในกล่องก็ไม่ได้บอกถึงขนาดนะครับ แต่ว่าอันอื่นเนี่ยบอกขนาดหมดเลยนะอ๋อ นี่ผมบอกขนาดด้วยครับ จะเป็นขนาด 65 มิลลิ ก็ประมาณ 6 เซนครับ 6.5 เซนครับ ตัว figure ด้านในนะครับผม โอเค ก็จะประมาณนี้ครับสำหรับการแกะกล่อง ดูกล่องสุ่ม ก็ใครที่ มีแล้วก็ได้ตัวนอกเหนือจากผมก็มาคอมเมนต์บอกกันได้นะว่าได้ตัวอะไรกันบ้างนะครับ แต่ว่า คิดว่าคนที่มาดูคลิปเนี่ยผมก็น่าจะ ส่วนน้อยนะผมที่จะมีของสะสมแบบนี้ ก็ถ้าใครมีนะครับก็มาคอมเมนต์บอกกันได้นะครับว่า คุณได้ตัวอะไรครับผม อย่างเช่นตัวกลางนะครับเนี่ยตัวนี้เลยครับว่าได้เป็นตัวร่างไหนมี2ร่างแล้วก็อันนี้ได้แบบไหนส่วนหัวพวงกุญแจนะครับได้กันแบบไหนก็มา คอมเมนต์บอกกันนะครับผมโอเค สำหรับคลิปนี้ก็คงต้องขอตัวลากันไปก่อนอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์ กดสั่นกระดิ่งครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ จากทางช่องเรา KhnMeuxng TOY ก็ไว้เจอกันในคลิปหน้าแล้วกันนะครับผม วันนี้ก็คงต้องขอตัวลากันนะครับผมไปแล้วครับไว้เจอกันครับ สวัสดีครับ